สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวเกม Yulgang PC ทุกคนนะครับ ก็อยู่กับผม KIKKOK Channel อีกแล้วนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ stream มา สอง วันนะครับ แล้วก็ไม่ได้ลงคลิปเกม Yulgang PC เลยนะครับ ก็มีลงคลิปอัพสเปคคอมไปครับ อย่างที่เห็นทุกคนก็น่าจะได้เห็นผม stream ไปแล้วแหละนะครับ ผมเปิด เก้า จอพร้อมกับ stream ก็ถือว่าโอเคใช้งานได้นะครับ คือตอนนี้นะครับเจ้าตัวนินจาของผมนะครับ เลเวล แปดสิบสอง แล้วนะครับ ในขณะนี้ที่เห็นหน้าจออยู่นี้นะครับ หน้าจอใหญ่เป็นตัวนินจานะครับ บนขวาดาบครับเลเวล แปดสิบสอง นะครับ ตรงกลางเป็นหมอนะครับ ก็ แปดสิบสอง นะครับ ด้านล่างเป็นธนูนะครับเลเวล เจ็ดสิบแปด นะครับ ตอนนี้เลเวล แปดสิบสอง อยู่ สี่ ตัวครับ พินหมอดาบนินจานะครับ ก็รอธนูกับโนโฮนะครับเลเวล แปดสิบ ก่อนอาจจะไปเปลี่ยนคลาสนะครับ ตอนนี้ผมขยับมาตีนะครับ อยู่ที่เลเวล แปดสิบแปด เป็น monster ชื่อว่าแมวถูกสาบนะครับ ตรงนี้นะครับอยู่ตรงคอสะพานนะครับทำไมมาตีตรงนี้ มีคนแนะนำบอกว่าตรงนี้ได้ของดีนะครับ ก็ลองมาดูนะครับ เน้นปริมาณนะครับ มีพ่อมดด้วย มีแมวด้วยนะครับ ก็มาตีแบบเน้นปริมาณนั่นเองนะครับ อยากจะได้ monster ปริมาณเยอะๆนะครับ จะได้ drop ของเยอะนะครับ ตอนนี้ ตัวนินจาผมนะครับ ก็คือตัวเก็บเงินแหละนะฮะณตอนนี้นะครับสามารถรวมตังค์นะครับ บวกมาอีกแล้วพันหนึ่งนะครับ ก็เป็น หกพัน นะครับ อันนี้เงินที่บวกมานะครับ หลังจากการที่ทำของแล้วก็ซื้อของไปแล้วนะครับ ผมมีซื้อมีดนินจาเวล แปดสิบ ไปนะครับถึงด้ามนะครับเอ่อ เจ็ดร้อย เอ็ม นะครับ แล้วก็ซื้อพินวิยี่สิบเก้าบวกสี่ไปแล้วนะครับ เอ่อประมาณ ห้าร้อย เอ็ม นะครับ แล้วก็ทำดาบขดมังกรนะครับ บวกสี่ วีเก้านะครับ อีก ห้าร้อย เอ็ม นะครับ ที่จริงรวมทำของไป สาม ชิ้นก็ประมาณเกือบ สามพัน เอ็ม นะครับ คือถ้าผมไม่ซื้อของเนี่ย เงินน่าจะประมาณ เก้าพัน เอ็ม แล้วนะครับ เงินน่าจะประมาณ เก้าพัน เอ็ม แล้วนะครับ อันนี้คือเหลือจากการทำของเนาะนะฮะ ที่จริงก็ยังทำของไม่ครบหรอกครับ เหลือพวกเซตโน่นนี่นั่นแหละนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังใช้อาวุธต้องคำสาปอยู่ เพราะว่ายังไม่ได้เปลี่ยนคลาสนะครับ สิ่งหนึ่งเลยที่สามารถเก็บเงินได้ง่ายเลยนะครับ คือเนี่ยเลยครับ ลูกแก้ววิญญาณระดับล่าง หรือพอดูดเสร็จมันจะกลายเป็นผลึกนั่นเองนะครับ ผลึกวิญญาณระดับต่ำนะครับ ให้ทำการซื้อมาจากแม่นางจินนะครับ แล้วเอามาดูดด้วยนะครับ อย่าลืมคุ้มมากๆเลยนะครับ ผมก็ขายไปได้มาพันกว่า เอ็ม เหมือนกันนะนะครับ รวบรวมขายตอนนี้ก็มีอยู่อีกเหลือๆเลยนะครับ คิดว่าขายหมด ก็ได้น่าจะได้อีกสัก หนึ่งพัน เอ็ม แหละนะครับ ก็รวมๆเป็น เจ็ดพัน เอ็ม นะครับ เอาไว้ทำของ ก็ได้ของละ สาม ชิ้นนะครับ ของตอนนี้ที่ยังไม่ได้ทำคือมีชุด เอ่อ ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีแค่ชุดดาบกับชุดแมยูจินนะครับ ที่แบบของครบแล้วนะครับ เอ่อ เดี๋ยวผมให้ดู เอ่อ ชุดของดาบหน่อยละกันนะครับ ชุดดาบพอดีผมซื้อต่อเพื่อนนะฮะ อ่า เดี๋ยวจะให้ดู เสื้อดาบนะครับ เสื้อดาบเป็นเสื้อนะครับ แบบไม่มีออฟเลยนะครับ เป็นธรรมดาธรรมดาแหละครับ แต่ว่าตีบวกเจ็ดไว้นะครับ และมีภายนอกแปดนะครับ พลังป้องกันนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบหก และลดค่าพลังโจมตีของศัตรูลงอีกสิบนะครับ เพื่อนขายให้ในราคา ยี่สิบ เอ็ม ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะฮะ ถ้าเกิดว่าไปตีกัน แปดบวกสี่ ค่าพลังป้องกันยังไม่เท่านี้เลยนะครับ ส่วน เอ่อ รองเท้าเอ่ย ปลอกแขนเอ่ย ก็มีคนช่วยตีนั่นเองนะครับ เกราะก็เป็นกันเจ็ดนะครับ ดูครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับเซตดาบของผมนะฮะ ก็ประมาณนี้ที่จะให้ดูนะฮะ เอ่อ ตอนนี้หลายๆคนก็คงจะตั้งหน้าตั้งตาในการเก็บเวลแหละนะครับ คือถ้าจะให้แนะนำสำหรับคนที่มาเล่นใหม่เลยนะฮะ ผมแนะนำว่าควรจะเล่นอย่างน้อยๆ สี่จอนะครับ อย่างน้อยที่สุดเลยผมแนะนำว่าควรจะเล่น สี่ จอ จะได้ปาร์ตี้กันเองใช้อาวุธต้องคำสาปนะครับ อาวุธต้องคำสาปเนี่ยทำ ทำไปเล่นไปนะครับ ที่โล้นเหล็กไหลนะฮะ ที่เจ๊เจียว สามารถเก็บเวลมาจนถึงเลเวล แปดสิบสอง นะครับ แต่อันนี้ผมปาร์ตี้กันเอง แปด ตัวนะครับ ก็ลองดูนะครับ เฮ้ย ใครได้กล่องสมบัติน้ำแข็งวะ <laughs> ก็น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละนะครับ ปาร์ตี้อยู่ที่รอง ไม่ใช่รองดิ แมวถูกสาปนะครับ ได้ตัวละ สองพัน นะฮะ แต่ว่าตัวละ สองพัน ไหลไวก็คล้ายๆไปตีรองแหละนะครับ ตีรองก็น่าจะได้ตัวประมาณละสี่ห้าพันปะ แต่ตอนนี้ก็ตีตายไวก็น่าจะทำให้เก็บเลเวลได้ไวขึ้น รวมทั้งได้ลุ้นกล่องได้ลุ้นของด้วยนะครับ ตอนนี้ก็หาเก็บของอยู่นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ สำหรับใครเข้ามาใหม่นะครับ ก็ฝากไว้นิดนึงแล้วกันนะฮะ ฝากกดติดตามไว้ด้วย ส่วนใครที่มีคำถามอะไรเรื่องการเก็บเลเวลจากเลเวลหนึ่งถึงเลเวลแปดสิบสองนะครับ สามารถสอบถามได้นะครับ ว่าทำยังไงถึงเก็บเลเวลมาได้ขนาดนี้นะครับ ผมไม่ได้ใช้บอทมังกร ไม่ได้ใช้ ไม่ได้กดอะไรเลยครับ เก็บเวลแบบบ้านๆเลยนะฮะ อาวุธสาบชุดเช่านะครับ เอ็ม เหรอ นี่เลย หกพัน เอ็ม นะครับ รวมทำของโน่นนี่นั่นด้วยนะครับ คือ เก้าพัน เอ็ม ยังไม่ได้ขายหินนะฮะ เก้าพัน เอ็ม นะครับ ยังไม่ได้ขายหินนะครับ ก็ผมเชื่อว่าทุกคนต้องทำได้ ผมทำได้ ทุกคนก็น่าจะทำได้นะครับ ลาไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปคนอวดของกับคนอวด เอ็ม นั่นเองนะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้ผู้เล่นนะครับว่าเล่นฟรีก็เล่นได้ เก็บ เอ็ม ก็สามารถทำได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ